นะครับกับ Call of Duty นะครับ ตอนนี้เรากำลังโดนล้อมที่ตูนิเซียนะครับ โอ้โดนยิงหนักเลย ต้องสกัดพวกมันไว้อย่าให้มันเข้ามานะครับ ถอยก่อนมาเอาระเบิดมา อยู่บนหลังคาเหรอน้อง รถบรรทุกมานะครับ โอ้โหเพียบเลยอ่ะอันนี้คือเราจนมุมใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเราจนมุมแต่เรามี MG 42 นะครับ สุดยอดปืนกล ของเยอรมัน นี่ไง โหวิ่งมาก็มาให้เรายิงนะเนี่ย เอื้อ เอื้อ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  ว่าไงนี่ไง ยิงเลยยิงเลย นี่ไง โอ้โหเพียบเพียบเพียบ ชิบหายรถหุ้มเกาะมา รถหุ้มเกาะรถหุ้มเกาะ หลบเร็วหลบเร็วหลบเร็ว โอ้โหแม่งโดนยิง โดนกระหน่ำยิงอย่างนี้แม่งตายดีกว่าหลบเร็ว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  ทุกคนหมอบลง โอ้โห อุ๊ย โอเคทุกหน่วยถอนเร็วตัวเร็วถอนตัวทุกหน่วย โอเคนะครับเราต้องถอนตัวแล้วไปเร็วเราโดนโจมตีอย่างหนักเลยเราต้องการกำลังเสริม โอเค ต้องถอยแล้วนะครับ โอเค เฮ้ย พังประตูเข้ามาเหรอนี่ไงรออยู่เลย ฮ่าฮ่าฮ่า go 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 นี่ไง เฮ้ยได้ปืนใหม่ดีมาก ชอบเอาปืนเยอรมันมาใช้นะครับแปลกมากปืนตัวเองไม่ใช้เอาปืนเยอรมันมาใช้ ก็ปืนเยอรมันมันดีกว่านี่หว่า สมัยนั้นนี่เยอรมันเขานำหน้าจริงๆนะด้านอาวุธปืนอุ้ย นี่ไง โอ้โห ไปเร็วไปเร็วรถหุ้มเกาะรถหุ้มเกาะ เอาระเบิดไปบ้างเอาขว้างมาขว้างกลับเอา เฮ้ยข้างบน เฮ้ย นี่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 เรียบร้อยอัดเลย บรรจุกระสุน ว่าไงเรานี่ คุณไส้น้อง โอเค เรายึดรถถังแล้วนะครับ โอ้ตายเพียบเลยผลงานพวกเรานะครับ กลับไปได้เหรียญกล้าหาญแน่นอน เย็ดได้แล้วเว้ยยึดรถถังแล้ว ฮ่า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  ยึดรถถังมาแล้ว เฮ้ยจัดการมันก่อนเกือบแล้วจัดการบาซูก้าก่อน ยิงมันยิงมัน อย่าให้มันยิงบาซูก้าได้นะครับ ปืนร้อนปืนร้อน ปืนร้อนปืนร้อน นี่ไง <laughs> ยิงรถระเบิดได้ด้วยไอ้เหี้ย เยสปล้นรถข้าศึกนะครับ นี่อย่าให้มันตามมา เฮ้ยรถถังรถถัง ยิงรถถังนี่รถหุ้มเกาะยังอายอ่ะ เฮ้ยแพนเซอร์มาเราสู้แพนเซอร์ไม่ได้นะครับต้องหนีเฮ้ย มันยิงบาซูก้าใส่เรา อันนั้นพวกเราหรือเปล่าพวกเราอ๋อ เฮ้ยนี่ไงเกือบโดนบาซูก้ายิง เฮ้ยรถถังรถถัง เชียร์ละรถถัง รถถัง ยิงไม่เข้านะครับรถถังยิงไม่เข้า เฮ้ยวนมาที่เดิมอ่ะเนี่ย นี่ไงวนมาที่เดิม เราวนมาที่เดิมเหรอวะ เฮ้ย บาซูก้านี่นะ เรียบร้อย เฮ้ยบาซูก้า ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยบาซูก้า นี่ไง บาซูก้านะครับ เรียบร้อยนะครับ อ๋อถ้ายิงข้างหลังยังไงก็ระเบิด โอเค มาแล้วนะครับเฮ้ยเครื่องบินพุ่ง นี่ครับยิง โอเคทางตันทางตันนะครับแม่งขับยังไงเนี่ยโคตรห่วยเลยพาไอคนขับแม่งโคตรกากอ่ะนี่ไงงงดิ เฮ้ย โอเคโอเค อย่าให้มันยิงบาซูก้าใส่เราได้นะครับ ไหนวะแพนเซอร์เช็ค เฮ้ยรถ ทำลายรถทำลายรถก่อน ว่าไง ยิงเหรอจะสู้กับเราเหรอเรามีรถหุ้มเกราะนะเว้ย นี่นะทางตันนี่ล่วงล่วง ล่วงซะ <laughs> ตายหมดครับ โอเคยิงเปิดทางนะครับ เฮ้ยรถหุ้มเกราะ พยานพาหนะเรียบร้อยปลิวหมด โอเคเฮ้ยโอ้โห โอ้แม่งคนเดียวทำหมู่เดียวทำลายราบคาบอะเยี่ยมแม่ง Fast and Furious นี่ว่ะ เฮ้ยรถถังหรือเปล่า รถถังหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่รถถังนะครับ โอเค เฮ้ยบาซูก้า อุ้ยโดนบาซูก้านะครับ โหอย่างซิ่งอะ หลบเร็วหลบเร็วอุ้ยกระจุย นะครับพังปิวไม่ตายนะครับสงสัยห้อยพระดีเนาะ
Time for a runner, lads!
ไปเร็วไปเร็ว
Ammo and stick together!
เฮ้ยมันมาละกำลังเสริมมาละอุ้ยจะวิ่งมาชาร์จเหรอ ว่าไงเพื่อน เฮ้ยจะขว้างระเบิด ไปเร็วไปเร็ว ยิงมันยิงมัน เฮ้ยเจอบันไดนะครับ ปีนได้ปีนได้เสร็จกู
Cover the rear!
เสร็จกู
Krauts behind us! I said consider
ทอมสันแม่งเลยนะครับ แอบดีนัก
Keep pushing towards the rally point!
โอเค ดีนะครับ
Where's the rally point?
ชอบ Call of Duty มากเพราะว่าฉากการปะทะแม่งสมจริงมากนะดูดิ AI กับเพื่อนเราช่วยกันยิงกัน โอเค ขอปืนแบบ bolt action ดีกว่า นี่ไงมันกว่า ไม่ต้องกลัวเราเป็นบูเบอรีนเรา regen เลือดได้
We've got to get back and help our boys out! It's too late, McGregor! We've got to reach that rally point!
ไปเร็ว go go go
Let's go! The Jerrys are closing in from behind! I'll teach those bastards a lesson!
เฮ้ย อุ้ย
Forget it, McGregor! The rally point's just up ahead!
เอาระเบิดไป
Pinned down if we stay here!
โอ้ยมันก็โยนมาเหมือนกันว่ะ ต่างคนต่างโยนนะครับ นี่ไง ไม่ตายอีกโอ้โหเฮ้ยหลบ
By the telephone pole! Open fire!
หลบเร็ว
It's the last truck! We've got to get out of here! This way!
โอเคเพื่อนเรามาละ go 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 วิ่งไปทางไหนต่อ โอเคถึงจุดหมายแล้วนะครับ
Let's head for the brigade rally point, boys. We'll be back for this town.
โอเค